ซอย มันจะมีตัวกรอง อันนี้เป็นตัวกรองชั้นแรกเราได้ทำความสะอาดไปแล้ว ตรงนี้จะเห็นเหล็กตรงนี้เป็นเหล็กเกาไลนะคะ มันไม่ได้ถูกนะคะ
จริงๆมันไม่น่าจะ
เป็นเหล็กเกาไลกรองตัวที่สองนะคะ อันนี้เครื่องเทศบาลเอ่อน้ำตรงนี้เห็นไหมคะจะทุกท่านจะเห็นว่าเอาพี่เปิ้ลมันมองไม่เห็นหัวกะโหลกถูกต้องนะคะ มาทางนี้จ้าพ่อแม่พี่น้อง อันเนี้ย
ไม่รู้เข้า YouTube หรือเข้าอะไรมั่วไปหมดแล้ว
มันสูบไม่ได้เนื่องจากมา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 อะไรเลยล่ะไม่ต้องไม่ต้องไปโทรศัพท์มามาเห็นไหมคะบ่อบำบัดเราสูงกว่าท่อสาธารณะประมาณ 20 เซนเนี่ยน้ำในบ่อที่เห็นน้ำมันมีแค่เนี้ย จะสูบยังไง เจ๊พาต้องมายืนกับเปิ้ลนะคะ
คือตอนนี้มันปกติไงพี่เปิ้ลใช่ไหมครับคราวนี้มันมันระดับน้ำมันปกติมันก็มันก็ไหล
ใช่แต่ที่บอท่อคุณบอยอะเกือบเต็ม ถามว่ามันสูบยังไงอะน้ำมันมีแค่เนี้ย เนี่ยเห็นน้ำไหมน้ำ
ประเด็นมันเป็นอย่างนี้
คือตรงนู้นมันซุดเลยพี่เปิ้ล
เอ่อที่คุณเปิ้ลพูดอ่ะก็มีเหตุผล
พี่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 แยอ้อมมานี้
พี่ระวังตก ระวังตก
คือคุณเปิ้ลที่พูดก็มีเหตุผล
ระวังระวัง
แต่ว่าประเด็นมันคือ
ระวังตก
มันอาจจะวัดไม่ได้แต่ว่าเราต้องไปวัดตอนที่มันมีน้ำเพราะว่าระดับตรงเนี้ย
อืม
กับตรงที่ท่อระบายน้ำอะตรงนี้มันอาจจะต่ำถูกถูกไหมเพราะว่ามันต่ำกว่ากะโหลก
อันนี้เราต้องไปไปชี้
แต่ว่า เพราะว่าตรงพอน้ำพอน้ำมาปุ๊บเนี่ย
ต้องไปต้องไปให้เขาปล่อยใหม่ว่าจุดมันอยู่ตรงไหนที่เขาต้องเปลี่ยนขีดของเขาใหม่
ก็คือ ที่มันจะท่วมอ่ะ กับตรงเนี้ย ต้องวัดช่วงนั้น มันไม่ใช่วัดช่วงนี้
อ่าก็
ถ้าไปวัดตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมีน้ำอ่ะ โอเค ตรงเนี้ยมันจะใกล้ท่วมแล้วนะน้ำจะขึ้นประมาณนี้เพราะว่าอย่าลืมแต่ที่ว่ามันอาจจะตันน้ำมันยังไม่มาเพราะฉะนั้นมันตรงที่น้ำตกฝนตกอ่ะ
อืม มันหักท่อมันหักอยู่ตรง
แล้วมันใกล้ขึ้นมากับเทียบกับตรงเนี้ย มันเท่ากันไหม
ที่
แล้วคุณบอยเขาเขาจะรับได้ไหมว่ามันขึ้นกว่าเดิมอีกอ่ะ
เออ
เข้าใจก็ต้องไปดูไง
หนูทำมาตลอดอะตอนเนี้ยพี่ดูน้ำตรงนี้นะ แล้วพี่ไปดูบอคุณบอย พอฝนตกปุ๊บ
มันไม่ได้ ไม่ใช่ไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าอย่าลืมนะ ตรงนั้นน่ะท่อมันอาจจะคดคดหรือว่ามันมีราก เพราะฉะนั้นตรงนั้นมัน
ตอนเนี้ยปัญหามันไม่ได้คือจริงๆอ่ะปัญหา
มันมันเทียบอย่างนี้ไม่ได้
ปัญหาคือน้ำมันไม่มา
ก็เข้าใจไง
แล้วทีนี้ไอ้ไอ้บ้านพักน้ำโครงการที่ทำกันนะได้ไหมคะ
คือต้องไปวัด ไม่เป็นไร จริงๆอ่ะ ถ้าจะเทียบไปอ่ะมันจะคือตอนเนี้ยเราต้องเข้าใจปัจจุบันนะเพราะว่าตรงเนี้ย
โอถ่ายไว้
ไม่ไม่เป็นไร
ตอนฝนตกเป็นสิที่เพราะว่า
ไม่
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ยมันต้องไปดูต้องที่เวลาน้ำมาจริงต้องให้รอพอหรือ
บอยเขาเขาบอกว่าน้ำตรงเนี้ย ถ้าถึงขีดเนี้ย
อืม
คือต้องดูดให้เขา
ไม่ไม่ไม่
ถ้าถึงขีดเนี้ยเขาบอกต้องดูดให้เขา
นี้ถูกไหม ตอนนี้ก็ต้องไปดูว่า
ไม่ไม่ผมผมผมพูดให้พี่ฟังก่อนพี่ฟังผมก่อน
ขีด
ถ้าคุณบอยจะบอกว่าตอนเนี้ย นิติต้องดูดแล้ว แต่นะตรงเนี้ย นิติดูไม่ได้เพราะถ้าถึงขีดเนี้ยคุณบอยบอกระดับน้ำไม่ได้
ระดับน้ำยังไม่ได้
ระดับน้ำมันต้องขึ้นมาถึงนี้ ของคุณบอยเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปขึ้นบนมาแล้ว ซึ่งมันจะล้นท่อ
ของเขากับตรงเนี้ย
อ่ะก็ต้องไปเปลี่ยนกับเขาใหม่เฮ้ยปกติเคยตรงเนี้ยต้องดูดแล้ว แต่ตอนนี้ต้องเลยมาถึงเนี้ยโอ้โห
ใจแล้วแต่เพียงแต่ว่าระดับของคุณบอย
อ่าผมเข้าใจ
มี
อันนั้นน่ะเป็นจะไปขีดใหม่แต่ว่ามันจะขีดระดับ
มาถึงตอนนั้นเดี๋ยวว่าไปดู
ดังนั้นพี่อยู่งั้นพี่อยู่ใช่ไหม
ต้องไปดูต้องไปดูใช่
อ่างั้นพี่อยู่กับพี่เปิ้ลอ่ะตัวลาไป
ผมอยู่ผมไปดู
ได้ไปอธิบายคุณคุณบอยเข้าใจ
เข้าใจแต่นี้ปัญหาของมันคือตอนนี้คุณต้องทำรีบเลยเร่งเลย น้ำฝนจะมา ต้องทำว่าจะต้องทำต้องต้องทำให้มันกฎหมาย
มันเกินไหมพี่พี่เปิ้ลงบมันเกินไหม
แสนหก
แล้วเงินแล้วเงินมันมีตังค์ไหม
เดี๋ยวบ้านพิมพ์หนังสือแจกทุกหลังแล้วก็เซ็น
มันไม่จำ คืออย่างนี้ ซอยย่อยได้
ซอยย่อยได้ไหมว่า ถ้าเกินแสนปุ๊บเราจ้างส่วนหนึ่งก่อนแต่เขาวหน้าเรามาจ้างใหม่
สรุปสรุปพอยอดสรุปเรื่องของรอบข้อมันก็จ่ายจ่ายเก้าหมื่นแล้วก็ตั้งอวยไปเจ็ดหมื่น
อันอันนี้ อันนี้เรา
ลูกบ้าน
แจ้งใครว่า
เพราะว่าเพราะว่า
ถ้าถ้ามันถ้ามันถ้ามัน
ลอกท่อ
ถ้ามันเดือด
เราทำเป็น
ชัดเจน
ร้อนอ่ะ
โครงการอื่นได้ไหม
นะถ้ามันชัดเจนชัดเจนพี่แบบแบ่งเป็น
ใช่
เราไม่ทำโครงการเดียว
สองงวดนะก็ว่ากันไปนะก็ถูกแล้ว
เราทำเป็นโครงการอื่นแต่เราทำการเดียว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กลัว
ไม่ไม่จำเป็นจะต้องให้ ไม่แน่ใจว่าตามรู้ตามลายท่อท่อตอนนี้มันตกตรงไหน มันตกตรงไหนเรารู้ยัง ถ้าเรารู้ปุ๊บอ่ะแต่ว่าที่ปุ๊บน้ำจากตรงนั้นน่ะมันจะไม่ไหลมาตรงนี้แต่นี้เราจะทำเฉพาะตรงนั้นก่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะไม่รู้
จัดจ้างมาลอกท่อตรงโซนป้นนับโซนซอย 16 ถึงซอย 10 มาจากซอย 16อะค่ะ ที่เลนมันก็จะมากองบ้านคุณบอยอีก ตรงโซนนั้น
ตันแต่ซอยสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
พี่ดู ดูในภาพที่หนูถ่ายไว้ให้เสาเข็ม เดี๋ยวเปิ้ลเอามาเอาเอาเอาเดี๋ยวเปิ้ล save เอาขึ้นมาวางไว้ข้างบนให้
นั่นแหละก็ ก็ต้องเอาออกให้เนี่ยก็ว่าน้ำจะได้ไหล
คือมันอยู่หลายจุดมากทั้งหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเปิ้ลถึงบอกไงขอเปิ้ลเก็บแสนหกเปิ้ลถึงจะปีปัญญาไปจ้างตอนนี้ทำไม่พัน
สี่บ้านที่เท่าไหร่
กำลัง
บาท
ก็ต้องไปเร่งรัดให้ให้เร็วถ้างั้นอ่ะ
กำลังทำ ทำ
ไม่เป็นไรก็ไปทำมา
มันมันมีส่วน
ทำมา มันเป็นหน้าที่
คุณนายขาเหลือเงินเท่าไหร่
ไม่เป็นไรก็ทำไป
เออเขา
ไอ้อะไอ้ความโปร่งใสมันมีอยู่แล้ว
ให้รปภเขาไปดู
เออ โอ๊ย
ทีนี้
ให้หน่อยว่า
นะเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ตั้งแต่ตรงนั้นมาถึงตรงเนี้ย ตรงไหนบ้างที่มันมันเป็นอะไรตัน
อย่างอย่างนั้นเราดูได้ยังไงบ้างพี่ที่มี
ก็มันก็ต้องก็ต้องหาคนมาสำรวจ
พี่ ไอ้ตันน่ะ ตันฟรีรอบหนึ่งเสียเงินรอบหนึ่งอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันเป็นดูดมันดูดเฉพาะจุด
เออ แต่ทีเนี้ยอันอันนี้เป็นขอปุ๊บมาอย่างนี้ที่กูดูดอ่ะ มันมาจากซอยสามหกยาวมันยาวมาแล้วมันก็มา
มันเกิดจากนี้ต้นไม้
ท่อมันมันโค้งอย่างนี้แล้วก็ลอกอีกลากไม้มันลง
ต้นเพราะว่าต้นไม้มันต้นไม้มันอยู่มัน ไม้มันไป มันก็ไปตัน
ก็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 ปรึกษาเขาทำ
เราตัด
ไม่เป็นไร
เขาโกงเรามาตั้งแต่แรก
คือถ้าเป็นไปได้ ไอ้ต้นไม้ที่มันอยู่แนว แนวแนวแนวฝั่งนู้นไอ้ต้นไม้ฝั่งนู้นน่ะอาจจะต้อง
เอ้ย มันจะไม่เกี่ยวกับทางทางระบายมันจะอยู่ safe zone ฝั่งนี้
มันอยู่ทั้งสอง อยู่ทั้งสอง
มัน
ระวัง
ฝั่ง
อันนี้ไม่รู้เลยผมไม่รู้
การระบายน้ำจากฝั่งโน้นมา
มันมีแปลนอยู่เห็นใครเป็นไหม
ไม่เป็นผมไม่รู้
คือต้องไปดูแนวท่อระบายน้ำยังต้องไปดูว่า มันผมว่ามันมีสองฝั่งแหละ
มัน
แยกกันค่ะฝั่งโน้นน้ำดี
ต้องแยกนะครับ
ไม่ใช่
ฝั่งนี้น้ำเสีย
ท่อระบายน้ำของ
อ่ะเดี๋ยวเราไม่ต้องเสียกันเดี๋ยวเราไปเราไปกลางแหกผังเลย
ไม่ไม่นี่ไง เห็นไอ้ตรงตรงฟุตบาทป่ะ
พี่เปิ้ลแล้ว อย่างอย่างเงี้ย อย่างถ้าแก้อย่างหัวกะโหลกเราอย่าง
น้ำทิ้งสายน้ำส่งไปข้างนอกเอามาไว้ตรงนี้แล้วเรา
ไอ้นี่มันลอกสาธารณะแล้ว
แล้วแล้วมันก็ย้อนกลับ น้ำเนี้ยมันพังแล้วมันบิด พอพอตอนเนี้ย
ต้องประสานเทศบาลไอ้ตรงท่อต้นไม้ที่มันปลูกตรงเนี้ย ก็คือต้นไม้อ่ะ มันเป็นป่าไปแล้วเนี่ยเขาต้องให้เขามาลอกไอ้ตรงไอ้ล่างตรงเนี้ยฮะ
คุณอุ้ยประสานงานไปแล้ว
อ่าต้องต้องทำ
ใช่ใช่พี่
ไอ้เนี้ยคุณเนี่ยเป็นหน้าที่ที่อาจจะต้องทำเพิ่มเข้าไป
ไปแล้วค่ะ
ก็ถ้ารับเรื่องก็จบ
คุณอุ้ยรับไปแล้วค่ะ
ก็ต้องไปเร่งให้ แต่ไอ้ตรงนู้นนะผมบอกได้เลยว่ามันมีท่อระบายน้ำเสียก็เพราะฉะนั้นต้องไปดู ถือว่าประชุมครั้งนี้ผมว่าก็เข้าใจเคลียร์หลายเอาเอาอย่างนี้
ไม่อ่ะ
เอาพูดง่ายๆปีหน้าแต่ว่าถือว่าผมก็ต้องชมเชยนะ.